มาเตือนภัยนิดนึง จะเชื่ออะไรจาก TikTok ก็ดูดีๆ นิดนึงนะฮะ คือมันมีลูกค้าหรือคนไข้หรืออะไรดี ลูกค้าคนหนึ่งนะฮะ มาเหมือนรักษาสิว มารักษาสิว แล้วก็ใช้เวลารักษาประมาณเท่าไหร่วะ เดือนหนึ่งมั้ง หรือประมาณเนี้ยนะ ประมาณเดือนหนึ่งก็สิว รักษาสิวทายานั่นโน่นนี่เนาะ ทีนี้หลังรักษาเสร็จหน้าคือดีเลยนะฮะ before after ฮะ ถ่าย before after ได้แล้วฮะ ถ่ายวิดีโอตอนเป็นสิวไว้ แล้วก็ถ่ายวิดีโอตอนสิวหายไว้ ต้นไปปลายอะได้แหละ แต่ไอ้ระหว่างทางอะถูกเปลี่ยนนะฮะ จากรักษาที่คลินิก เขาก็ไปโฆษณาเป็นใช้แมส ซึ่งยอดขายเสือกเยอะด้วยนะ แบบ ฮะ เดี๋ยวนะ ก่อนรักษาสิวเยอะจริง หลังรักษาดีขึ้นจริง แล้วระหว่างทางบอกว่าเป็นอะไร บอกว่าใช้แมสมา เห็นคา TikTok เลย ผมก็แบบ คนไข้ผมนี่หว่า เป็นอะไรที่ อ๋อ หากินแบบนี้ เพราะงั้นก็จะเชื่ออะไรจาก TikTok ก็คิดดีๆ บอกอะไรไม่ได้ว่ะ ได้แค่บอกว่ามันมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นแล้วกันนะ เห็นเขาขายเป็นแมสอะไรสักอย่างนะ บอกชื่อไม่ได้เดี๋ยวโดนฟ้องเนาะ ก็แมสรักษาสิวนั่นแหละ เออ โฆษณาขายแมสรักษาสิว ยอดเป็นแสนแบบเนี้ย อ๋อ ค่ารักษาได้คืนแล้ว อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะ